ความเป็นจริงแล้วคนเนี่ยชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเนี่ย มันปกตินะ แต่ว่าคนจะจำแต่เรื่องไม่ดี อาจารย์ว่าจริงไหมครับ มีคำถามแล้วครับก่อนที่ผมจะเปิด ก่อนเปิดคัมภีร์นะเรื่องดีที่อาจารย์สร้างมา หากผมนั่งอยู่ต่อหน้าอาจารย์คือเจ้ากรมการบัญชี ผมอยากจะถามว่าอาจารย์เกิดในชาติบนโลกมนุษย์เนี่ยมีดียังไงครับ ตอบหน่อยทีครับ ดีที่อาจารย์เอามาเล่าโชว์ผมหน่อยอวดความดีอาจารย์ให้ผมฟังหน่อยผมคือเจ้ากรมการบัญชี วันนี้ท่านอยู่ต่อหน้าผมตอนนี้ยังไม่สามารถตัดสินว่าท่านจะไปอยู่โลกหนึ่งท่านมีสิทธิ์กลับไปที่โลกมนุษย์ได้นะแต่ท่านต้องบอกก่อนตอนที่ท่านอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยท่านมีดียังไงครับ ดีเลยนะจนแม่ธรณีปรบมือให้ ท่านรู้ไหมครับว่ามีหลายดวงวิญญาณใช้คำตอบเดียวกับอาจารย์เมื่อกี้นี้ จำไม่ได้แล้ว เอาถ้าอย่างนั้น ตอนที่ท่านเป็นมนุษย์อยู่ท่านรุกโรคยังไงครับ ทำไม่ดียังไงมั่ง จำได้มั้งไหมครับ ท่านรู้ไหม ไม่ใช่หนังนะแต่มันเป็นความจริง ที่ศาลาพันห้อง เขาจะถามเรื่องนี้โดยให้วิญญาณนั้นเป็นผู้เล่า เราไม่มีเวลากำหนดท่านจะเล่ายังไงก็ได้ ท่านทำความดีเยอะท่านก็เล่าเยอะๆเล่าให้มันสุดให้มันสาสมแก่ใจที่ท่านอยากจะบอก เราคือเจ้ากรมการบัญชี เล่าเลยเยอะๆท่านจะได้จะได้รู้ไงว่าข้างหน้ามันมีสองทางจริงๆมันมีสามทางอาจารย์ เราเรียกว่าสามแพร่ง ซ้าย กลางขวา ซ้ายนั้นขาวบริสุทธิ์โอ้ยเป็นสะพานแก้วสะพานทอง ตรงกลางเป็นสีเทา ส่วนขวาดำมืดสนิท อาจารย์จะได้ไปสามทางนี้แต่เลือกได้ทางหนึ่งแต่อาจารย์ไม่มีสิทธิ์เลือกนอกจากจะเล่าเรื่องที่อาจารย์จำได้ในครั้งไปเป็นมนุษย์ให้เราฟัง ย้ำอีกครั้งเรามีสักขีพยาน แม่ธรณีอยู่ที่นี่ แม่โพธิ์ศพอยู่ที่นี่แม่คงคาอยู่ที่นี่มหาราชทั้งสี่ที่เป็นเทพเจ้าในดินน้ำลมไฟอยู่ที่นี่ถ้าท่านพูดปดหรือโกหกกุเรื่องขึ้นให้รู้ว่าท่านจะไม่ได้ไปไหนเลย เล่าดีๆนะ อีกครั้งเราให้โอกาสท่าน ท่านกำลังนั่งอยู่ ตรงกลางพอดี ข้างหน้ามีสามทาง ซ้ายสีขาวสะพานแก้วสะพานทอง ตรงกลางเนี่ยสีเทา อ่าไม่บอกว่าขาวหรือดำ ขวาสุดดำมืดสนิทคิดเอาจะไปเจออะไร เดี๋ยวนี้ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ท่านจะต้องไปสามทางนี้เท่านั้น ที่ผ่านมามันผ่านมาแล้ว ท่านมีสิทธิ์เลือก แต่ไม่ใช่ตัวท่านเลือก การกระทำของท่านจะเลือกทางให้ท่านเอง กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม เราจะทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นบุญหรือเป็นบาป กรรมนั้นก็จะเป็นทายาท และเป่าประกาศให้ผู้คนทั้งหลาย ให้สรรพสิ่งทั้งหลาย ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้แม่น้ำ ให้แผ่นดิน ให้มหาราชทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเป็นสักขีพยาน หากพวกเขายืนยันว่าท่านได้ทำจริงๆ นั่นคือทางที่ท่านจะได้ไป ถามท่านว่าท่านได้สร้างความดีไว้อย่างไรบ้าง
ไม่ได้จำ
ไม่เป็นไร
คือทำไปแล้วก็
แม่ธรณี
เออนั่นแหละ
มีบัญชีอยู่ ท่านไม่ได้จำเนาะอืมดีและท่านได้สร้างความชั่วไว้อย่างไรบ้าง
เยอะก็ไม่ได้จำ
ไม่ได้จำเหมือนกัน อืม แปลว่าท่านยอมรับใช่ไหม
อ้าว มันมีสิ
อ่าท่านยอมรับว่าถ้าหากเจ้ากรมการบัญชีนำบัญชีกรรมของท่านมากลางตรงนี้ หักบวกลบแล้วทางไหนท่านก็ยินดีใช่ไหม
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เอางั้นท่านว่าตามนะ สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกรรม
ทุกข์ที่เกิดขึ้นโดย
ข้าพเจ้า ขอน้อม พร้อมใจรับ สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกรรม ข้าพเจ้า ขอน้อม พร้อมใจรับ สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกรรม ข้าพเจ้า ขอน้อม พร้อมใจรับ